สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆ FC นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่ๆ FC นะเผื่อชอบเผื่อสนใจกันนะคะ วันนี้เป็น EP 150ทุกชิ้นนะพี่ชอบชิ้นไหนบอกตามหมายเลขนะ แล้วก็ add ไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลยนะพี่นะ สนใจชิ้นไหนก็ทักได้เลยนะ พี่ FC ชอบชิ้นไหนนะคะ add ไลน์แล้วก็โทรเบอร์ติดต่อมาหาน้องแรมพระหลุดได้เลยนะ ทักมาหาน้องได้เลย อันนี้มี เดี๋ยวก่อนนะ มี40กว่ารายการเนาะรายการละ150 บาททุกชิ้นนะพี่ สนใจทักได้เลยนี่มี40กว่ารายการเนาะ อย่าลืมเอาวางเนาะ นี่ถูกใจทักได้เลย ฝากพี่ๆ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะพี่นะเรามาชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะพี่นะรายการที่หนึ่งราคา150 บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพระบางเมืองชายขาวนะพี่นะเป็นเหรียญนะพี่ นี่ค่ะ ที่จังหวัดเลยนะ อีกด้านหนึ่งก็เขียนว่าหลวงปู่ศรีจันทร์ จังหวัดเลยนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจก็ติดต่อน้องแรมได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนี่ค่ะ ปิดได้เลยชอบพร้อมปิดนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สามนี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อเขาเรียกอะไรพ่อปานขี่ อันนี้ปลาหรืออะไรเนี่ยหรือเม่นนี่ดูกันเอาเองนะ หนึบหนึบอะ ฝังผงยาอยู่ด้านล่างด้านในเนาะ ดูให้ถูกใจแล้วก็ทักได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่นี่ค่ะ เป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ นี่ค่ะสวยมาก ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจก็จัดได้เลยนะพี่นะ ถูกใจก็ทักได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้า หมายเลขที่ห้านี่ค่ะ เป็นเหรียญพระครูอินทวุฒาจารย์นะพี่นะนี่ค่ะ ปิดได้เลยวัด ชัยโยวรวิหารปี17ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หกนี่ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ปิดได้เลย สวยๆจึงๆต่อไปก็เป็นหมายเลข10หมายเลขที่เจ็ด หมายเลขที่เจ็ดนี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อหวัง ใช่หรือเปล่าเนาะนี่เขียนไว้นะ ดูให้ถูกใจนะพี่ ออกที่ตราดนะพี่นะ ข้างหลังเป็นเสียงพ่อแก่ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปด หมายเลขที่แปดเป็นพระครูนี่ค่ะ ขันตยาพร กระไรทองเนาะ2517จัดไปนะพี่สนใจทักหาน้องแรมได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เก้านี่ค่ะนี่สมเด็จขาโต๊ะ ตกเจ้าผงน้ำมันนะพี่นะข้างหลังฝังตะกรุดหนึ่งดอก ถูกใจทักหาน้องแรมได้เลย150 บาททุกชิ้นนะพี่นะมี40กว่ารายการเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10นี่ค่ะ นี่ซุ้มชินราชนะพี่เป็นเนื้อชินนะ อันนี้น้องแรมไม่แกะออกกลัวมันจะโดนเนื้อพระเนาะ เราก็ซีลไว้แบบนี้นะพี่นะ เผื่อถูกใจกันเนาะ ชิ้นใหญ่นะพี่เป็นชินราชนะคะ ถูกใจทักหาน้องแรมได้เลยแคปรูปทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อได้เลยนะดู EP ให้เรียบร้อยนะพี่ว่าพระอยู่ EP ไหนหมายเลขอะไรพระอะไรนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข11นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่กับ ปิดได้เลยเหรียญเก่า หลวงพ่อกับหลวงพ่อขำนะกำแพงเพชรลานกระบือนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข12เป็นเหรียญหลวงปู่โสภานี่ ปิดได้เลย นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โสภาเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข13เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนี่ จัดไปเป็นเหรียญนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลข14นี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่มณีสิริจันโท ออกภูเขียวชัยภูมินะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข15เป็นเหรียญว่าหลวงปู่สอนเป็นเหรียญ นี่ค่ะออกที่ขอนแก่นปี37รุ่นแรกหลวงปู่สอน ต่อไปก็เป็นหมายเลข16นี่ค่ะ เป็นพระครูพิชัย นี่ค่ะ สาธการนะพี่นะ ปิดได้เลยเป็นเหรียญนะพี่ ก็พอปิดเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข17เป็นเหรียญใบพัดยศเป็นเหรียญหยดน้ำเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะคะ นี่ค่ะ รุ่นสมปรารถนาปี36จัดไป หลวงพ่อคูณนะต่อไปก็เป็นหมายเลข18นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเวิร์นอันนี้จะเป็นสายเหนือเนาะ อ๋อไม่ใช่เขาเขียนว่ากาฬสินธุ์นะพี่นะหลวงพ่อเวิร์นอีกด้านหนึ่งก็เป็นหลวงพ่อโต นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข19หมายเลข19ข้างหลังเป็นเสือ ข้างหน้าเป็นรูปหลวงพ่อเหมือนจะเป็นหลวงพ่อปานเนาะพี่เนาะ ชอบถูกใจทักได้เลยนะติดต่อน้องแรมได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข20นี่ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินฐานสูง นี่ค่ะฐานสูง จัดไปนะพี่นะไม่เหมือนจะเป็นช้างคู่เนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข21หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านนะพี่นะ ถูกใจทักหาน้องแรมได้เลย แคปรูปทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อหาน้องได้เลยนะคะราคา150 บาททุกชิ้นนะพี่ต่อไปก็เป็นหมายเลข22อันนี้เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะพี่นะเต่าเล็ก เต่าหลวงพ่อเงินบางคลานพิจิตร ต่อไปก็เป็นหมายเลข23อันนี้เป็นพระพิฆเนศ ข้างหลัง เป็นยันเหมือนปู่ทิมนะพี่เนาะ ถูกใจทักหาได้เลย เลี่ยมแบบนี้นะพี่นะขึ้นคอได้เลยนะพี่นะ ถูกใจทักหาได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข24เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนี่ค่ะ หลังยันนะพี่นะหลวงพ่อทบ ต่อไปก็เป็นหมายเลข25เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นเหรียญหมายเลข26วัดเขาพ่อตาชุมพร รุ่นหนึ่ง นี่ค่ะหลวงพ่อตาหินช้าง2518จัดไปต่อไปก็เป็นหมายเลข27นะพี่ เป็นศิวลีจกบาท นี่ค่ะเป็นพระศิวลี จกบาท ต่อไปก็เป็นหมายเลข28นี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่เวิร์น ออกที่กาฬสินธุ์นะพี่นะลมดำ ต่อไปก็เป็นหมายเลข29อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่พิมพา นี่ค่ะผมพาหลวงปู่พิมพา ปิดได้เลยออกมหาสารคามเลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข30นี่ค่ะสมเด็จ ไม่ทราบที่เป็น เนื้อดินนะพี่นะเนื้อดิน จัดไปเนื้อโคตรหนึบ ปิดได้เลยไม่รู้ที่เนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข31สมเด็จสามแสนนะพี่นะ ระฆังเนาะพิมพ์กลางจัดไป150 บาททุกชิ้นนะพี่ถูกใจทักได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข32เป็นเหรียญพระครูทองสุข นี่ชุบอีเกิล2498อันนี้ชุบอีเกิลนะพี่นะ มันก็จะออกเงินเงินขาวๆนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข33นี่ค่ะ อันนี้สมเด็จโคตรเก่า จัดไปนะพี่ เลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลยนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วก็คอยทักนะพี่นะ ปิดได้เลย150นะคะต่อไปก็เป็นหมายเลข34อันนี้คุณแผนเนื้อผง นี่ค่ะ ปิดได้เลยมันจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะพี่เนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข35อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อประสิทธิ์ รุ่น12537ออกที่ระยองนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อประสิทธิ์ต่อไปก็เป็นหมายเลข36นี่สมเด็จกาโตะวัดระฆัง ตาโล่เขาเรียกสมเด็จตาโล่ตำรวจเลยพี่นะ นี่ปิดได้เลยตำรวจออก ต่อไปก็เป็นหมายเลข37นี่ค่ะ เป็นพระเนื้อดินซุ้มสามพี่น้อง นี่ค่ะปิดได้เลยเลี่ยมองค์โคตรใหญ่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข38นะพี่ นี่ค่ะสมเด็จแตกรายงานนะคะไม่รู้ที่ดูกันเอาเองถูกใจก็จัดไปนะ นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข39เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธรุ่นรวยรวยรวย นี่ค่ะปี38ต่อไปก็เป็นหมายเลข40เขาเขียนว่าเหรียญพลิกดวง นี่ค่ะวังน้ำเย็นอำเภอเมืองมหาสารคามนะพี่นะยัน5สนใจติดต่อหาน้องแรมได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข41สมเด็จปกโพ หลวงพ่อกวยนะข้างหลังเป็น ยันหลวงพ่อกวยนะพี่ ชอบพร้อมปิดนะพี่นะถูกใจทักหานะคะ150เนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข42โอ้ยสมเด็จองค์นี้โคตรหนึบอะ สมเด็จ9ชั้นนะพี่นะ จัดไปหนึบหนึบเก่าๆ150นะต่อไปก็เป็นหมายเลข43รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์15จัดไป พร้อมเลี่ยม ต่อไปก็เป็น44นี่ค่ะเป็นพญาพิชัยดาบหัก2520จังหวัดสุโขทัย ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็น45นี่ค่ะ เป็นเหรียญพระเทพวงศาจารย์ เหรียญหันข้างนะพี่นะ ออกที่เพชรบุรีปี31รุ่นพิเศษ ต่อไปก็46ก็เป็นจอบหลวงพ่อเงินจอบใหญ่ไข่ปลาหลวงพ่อเงินนะพี่นะ หูยาน จัดไปสวยจึงคนึงหา150คนไหนโอนส่งฟรีนะพี่นะคนไหนอยากส่งด่วนก็เสียค่าส่ง50 บาทนะพี่ ต่อไปก็เป็นองค์ที่46 47นี่ค่ะ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เม็ดแตงทวดทิม จัดไป ต่อไปก็เป็น40 48นี่ค่ะ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ อันนี้เหรียญจะสึกนิดนึงนะพี่ปี18ชอบพร้อมปิดนะพี่นะ ชอบชิ้นไหนบอกตามหมายเลขนะพี่ไม่งั้นก็แคปรูปนะแล้วก็ทักไลน์แล้วก็โทรเบอร์ติดต่อได้เลยนะ คนไหนโอนก่อนได้ก่อนงดจองนะพี่นะ นี่ค่ะปิดได้เลย150 บาททุกชิ้นนะพี่นะเอาฝากพี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่อง น้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเอาวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่นะ EP หน้าเราเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ